ครับสวัสดีครับผมนาย Victor วันนี้จะพามาดู รถ MAN รุ่นแรก สองร้อยเจ็ดสิบแรง ว่าเป็นแบบไหน ไปดูกันครับ
เกียร์ ZF ธรรมดาเลยครับ
เกียร์ ZF
นี่ถอย
อ่า
นี่ก็พิเศษลงมา
ครับ
แล้วขึ้นมาปั๊บกับหนึ่ง แล้วก็ลงมาสอง สาม สี่
สี่
ตกปั๊บมา ตกปั๊บปั๊บกับ หนึ่งไอ้
ห้า
ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด มีมีตัวใดซอยหรือเปล่า
พิเศษนี่ ล็อกล็อกเผาเดียวแล่นแค่ไอ้คู่เดียว หมุนพร้อมกัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้สองเผาคือหมุนทั้งแปดล้อเลยพร้อมกัน
เข้า ครับ ก็มีหลายอันเนี่ยนะหนึ่งสอง
ก็มันมีตัวหนึ่งมันล็อกเผาหนึ่ง ล็อกเผาหนึ่งมันบ่แม่นบ่แม่นเฮาเฮาปล่อยเผาเดียวจังซี่เด้
อ๋อ
คือถ้าเฮากดมาปั๊บมันสิล็อก มันล็อกขึ้นแล่นได้ล้อเดียว
อ๋อ
ถ้ากดตัวนี้สองเผาปั๊บ
มันจะไปนำกันได้
นี่ มันสิไปนำกันทั้งแปดล้อน่ะ
อืม
คู่หลังไปหมดเลยมันสิหมุนพร้อมกันเลยเลือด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  กินบ่ได้ตะกุนใหม่ก็ยังวะ
แน่นอน
เอ้ยเงิดอยู่ แต่แต่แต่ถ้าใส่ตัวนี้แล่นบ่ได้เด้ มันไถ ล้อหน้ามันบ่เอาพื้นเลย
อ๋อ
มันม้วนไปจังซี่มันแถเข้าไปปลาไปเลย ต้องปลดถิ่มปลดถิ่ม ก็ปล่อยไปแล่นธรรมดา
เอ๊ะยังอันเหลือง
เพราะมันนี่มันแค่อันนี้เครื่องมันตัวปิดไอ้ชอบเบรกปิดเครื่อง แล้วไปเสีย
ๆนี่นะหน้าจอเนาะ
รถมันอยากเก่าแน่แล้ว โอ้ยรถมันซื้อมาสี่แสนนะ ตัวนี้มีระบบระบบไฟ
เป็น รุ่นแรกมั้งพี่
แมน
รุ่นแรกเลยเนาะ
แมน
งานรุ่นแรก ผมก็เพิ่งเรียนนี่แหละวะผมเลยพอ
แต่แต่ของเขาเจ้ามันมันมันคนละอย่างเลยกับของผม
เดี๋ยว
ออกตัวแบบสบายสบาย
อ่าสบายเนาะ แรงจัด
รถหนักก็ออกตัวง่ายเลยรถคันนี้
แปดเกียร์ธรรมดา
เอาง่ายๆคือสิบเกียร์เดิน สิบเกียร์เดิน
พิเศษก็คือกันแล้วเนาะ
พิเศษก็คือกันกับอีซูซุ
อ๋อ
คือกันมัด
คือกันบ่ได้เนาะ อ๋อก็บ่
แค่เครื่องเครื่อง
มันก็บ่มีหยังหลายเด้เนาะ
แมน
มันก็มีแค่นี้
มีแค่ตัวนี้สองอย่างนี่
อ๋อ
ตัวนี้บ่ขึ้นไฟอยู่ได้แต่มันจับ
อืม
เอาไฟมันก็จะเอาไปต่อซอดไป ผมว่าขึ้นเลยจักเดือนห้าเดือนเขาวะ
แมนครับแมน
ใส่ได้เบิดเลย รถแปลงคือกันรถเก่าตอนนี้ยังใส่ได้อยู่ นี่ตัวชาร์จที่วัดบูธอยู่พี่
อ๋อวัดวัดบูธิพุทธ
แม่น
วัดวัด
ตัวนั้นตัวไดชาร์จกับความร้อน ตัวนี้วัดบูธ เพิ่นสิให้ไป อันนี้ไปขอเพิ่นเปลี่ยนหัวเป็นเจ็ดร้อย
Wow.
โอ้ อันนี้ก็บ่นุ่มติ
บ่เอาเครื่องเอาเครื่องเก่านี่แหละเครื่องเก่าแต่เอาหัวเจ็ดร้อยหัวมันแคบ
อ๋อ
หัวมันน้อย
อ๋อนี่หัวมันน้อย
แม่มันนอนบ่สุดขา
อืม มันก็ซ้ำกันเหรอวะผมว่า
หน้อยน้อยตัวนี้เจ้าไปเบิ่งคักๆหัวหัวมันคือเลี้ยวเขา
บ่
อ่า บ่คือของพวกเจ้าได้ของเจ้าเบิ่งอย่างหัวบักกวางนั่น คือสิรุ่นเก่ากึกเลยตะกี้มันเป็นรถไอ้แล่นเต่า
อ๋อช่วงนี้มันมันแคบเนาะ
แม่น
กันรถของไอ้ญี่ปุ่นมันสิไปจังซี่เนาะ
แม่น
อันนี้
สแกนเนี่ย
ฮบเข้ามา
แม่นแต่แม่นรุ่นเดียวกันก็ไอ้แม่นคือกันนี่
ครับ
ผมเห็นออกมากับหัวทอทอกันนี่ก็ของผม
อืม
ของตัวใหม่แต่ของเขาขึ้นไปเนี่ยโอ้ย โคตรงามเลย
คนงาม
ของเขาเพิ่งเอามาใหม่เนาะของเจ้าของเอามาเก่าๆเนาะ
โอ้ยอันนี้คันแต่งดีๆมันก็งามอยู่นี่ แต่งจัดให้มัน งาม
บ่ค่อยได้เฮ็ดเนี่ยแล่นก็แล่นครับ มื้อนี้สองเที่ยวบ่เห็นประตูค่าหางน่ะ
บ่ บ่มีเวลาจริง
เมื่อคืนที่ตีหนึ่งแล้วเขาเงิน
ว่า
เฮ้ย เพิ่นบอกให้รับตู้ตัวนี้แหละเขาเงินบ่รับแม่นหรอกว่าไปเฮือนเลยอ่านหลานเลยนอน เราต้องใช้เกียร์ไปเลย เกียร์ไปเลยนั่น อันนี้ใหญ่ไง
ใช้เกียร์ติ
แล้วเกียร์มันขึ้นเขาอยู่อยู่อยู่รับตัวนี้เมื่อได้เนี่ย อันนี้ใหญ่ ไอ้ว่าบ่มีรถบ่มีขาดกันยังวะ
อ๋ออันนี้สายเกียร์ อันนี้สายเกียร์ เครื่องสองเจ็ดศูนย์ ของแมน ภาพรวม ภาพรวม เอา เอาใหญ่ สองเอา เพิ่มเติมอีกหน่อยครับ เพิ่มเติมอีกหน่อย ที่ดึง ดึงล้อหน้าเขา เป็นแบบนี้ครับภายนอกครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายครับ
ครับ
ครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ รถแมนรุ่นแรก ถ้า ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ